สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ยายอิด มาชมป่ากระเทียมนะคะ มาชมป่ากระเทียมค่ะพี่น้องจ๋า หลังจาก หลายวันมากเลยค่ะ ที่ไม่ได้เข้ามา เพราะว่าฝนตกทุกวันเลยค่ะพี่น้องจ๋า ฝนตกทุกวันเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็พยายามเข้ามา เพราะว่าลมแรงมากครับพี่น้องจ๋า กลัวกิ่งไม้ <laughs> กลัวกิ่งไม้ตกลงหัวค่ะ วันนี้ก็เลยแวะเข้ามาหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าแวะเข้ามาหน่อยหนึ่งมาดู ว่ากระเทียมป่า เป็นไงบ้างค่ะ ว่าออกดอกหรือยัง จะมาดูค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ ไปชม กระเทียมป่าด้วยกันนะคะ ดูค่ะ ไปดูค่ะพี่น้องจ๋านี่ แดดดีค่ะ วันนี้แดดดีค่ะ แต่ลมแรงมากค่ะ พี่น้องจ๋าลมแรงมาก ลมแรงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋ามาดูด้วยกันค่ะนี่ เห็นไหมคะ แดดดีมากค่ะพี่น้องจ๋าแต่ลมแรงค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าดูค่ะ นี่ค่ะ วันนี้มาสำรวจค่ะ <laughs> มาสำรวจว่าเป็นยังไงบ้างค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ ไปดูด้วยกันนะคะ พี่น้องจ๋าไปดูด้วยกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ยายพาเข้ามาในป่ากระเทียมนะคะ นี่ค่ะ อากาศ หนาว หนาวมากค่ะ หนาว หนาวมาก เพราะว่าฝนตกหลายวันค่ะ ฝนตกหลายวันมากเลยค่ะ ฝนตกหลายวัน ไม่จำเพาะฝนนะคะ ลูกเห็บก็ลงค่ะ พี่น้องจ๋าลูกเห็บ ลูกเห็บก็ลง แล้วก็ฝนตก ติดกันเลยสามสี่วันค่ะพี่น้องจ๋าสามสี่วันติดกันเลยค่ะ ก็เลยวันนี้เลยแวะมาดูค่ะพี่น้องจ๋า แวะมาดูค่ะดูค่ะนี่ ป่ากระเทียมค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะแดดดีมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าแดดดีมากค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ โอ้โหมีแต่งามๆค่ะพี่น้องจ๋า นี่เขากำลังขึ้นใหม่ๆนะคะนี่ ดูค่ะนี่ เขากำลังขึ้นค่ะนี่พี่น้องจ๋าอ่อนๆงามๆเลยค่ะนี่ดู ไอ้ที่ขึ้นใหม่ก็ขึ้นนะคะ ดูดูค่ะพี่น้องจ๋านี่ <laughs> เขากำลังขึ้นค่ะนี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะป่ากระเทียมค่ะ หลายวันแล้วค่ะยายอิ้ดไม่ได้เข้ามานะคะ หลายวันมากค่ะ สี่ห้าวันค่ะไม่ได้เข้ามาฝนตกทุกวันเลยค่ะ ทั้งฝนทั้งลม แรงมากค่ะพี่น้องจ๋าไม่กล้าเข้ามาในป่าค่ะ กลัว กลัวกิ่งไม้หล่น เพราะ ต้นไม้ก็มีแต่ต้นไม้เก่าๆแก่ๆค่ะเนี่ย กลัวกิ่งหัก ลงค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แต่ว่าเข้ามาแล้วก็ บรรยากาศดีมากค่ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศแบบว่า อะไรล่ะ หนาวอยู่แต่ว่ามาเดินชม วิวสวยๆในป่านะคะ พี่น้องจ๋าชมธรรมชาติ สวยๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าดูที่เข้าไปถึงไหนแล้วออกดอกก็ยัง ดูค่ะ อุ้ยมีแต่ต้นอ่อนๆขึ้นเยอะเลยค่ะพี่น้องจ๋าดูสิคะ นี่ ขึ้นแซมมานี่โอ้โหต้นอ่อนๆค่ะ เยอะมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ มีแต่ โอ้ยดอกเขา ดอกเขากำลังออกนี่ค่ะ ดูสิคะอ่อนๆนี่ ดอกเขาค่ะนี่ นี่ค่ะ ดอกเขานี่ โอ้ยมีโอ้โหเขากำลังจะออกดอกนี่ค่ะ พี่น้องจ๋าดูสิคะดอกเขานี่นี่ กำลังออก แต่ว่า ก็รอประมาณให้ให้ร้อนกว่านี้อีกหน่อยนะคะ ให้ร้อนกว่านี้อีกหน่อย นี่ค่ะ ต้นงามๆค่ะโอ้ยดู นี่ค่ะพี่น้องจ๋าดูสิคะ มีแต่งามๆค่ะขาวๆอวบมากเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ แม่เจ้านี่ เห็นไหมคะนี่อวบๆนี่ ขอเจ๊อีทจะถอน วันนี้เดินมาชมค่ะเดินมาชมกระเทียม ป่าเขาไม่ได้เข้ามา ไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วค่ะเพราะว่าฝนตกทุกวันเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นงามๆโอ้ยอวบ มีแต่งามๆค่ะพี่น้องจ๋าค่ะ ดึงเอาค่ะเพราะอย่างนี้ไม่ได้เอาอะไรมาค่ะ เข้ามาเดินสำรวจว่า เป็นไง นี่ค่ะ งามๆอวบๆค่ะพี่น้องจ๋าถอนมาได้ หน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่า มาเดินดูว่าเป็นไงบ้างเพราะได้หลายวันแล้วไม่ได้เข้ามาค่ะ สี่ห้าวันค่ะ เพราะว่าฝนตกค่ะฝนตก ดูค่ะพี่น้องจ๋านี่ เห็นไหมคะ งามๆอวบๆ โอ้โหดูสิคะ